รถยางแตกพี่น้อง รถส่งน้ำแข็ง ส่งน้ำแข็งของเรา ทรานส์ฟอร์เมอร์ยางแตก ตอนนี้กำลังใช้แม่แรงยก แม่แรงสองตัว พนักงานช่างเราไปไหนก็ไม่รู้ เราใช้แม่แรงยก ไม่กล้ายกแรงนะ เพราะข้างในมีน้ำแข็งอยู่เต็มตู้ เต็มคาราเบล รวมด้วยช่วยกัน ช้าหน่อยแต่ออก ทำยังไงดี ต้องคิดวิธี
ยางเส้นออกมาแล้ว
ตอนนี้กำลังยก ใช้แม่แรงตัวที่สองยก ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เฮ็ดทำอะไรอีก โอ้
ไม่รถ
ยกตัวนิ้วด้วย
โอ้โห สายฮา ขึ้นไหม ขึ้นไหม แม่แรงสองตัว ทางนู้นหลุดแล้ว ดันยกทางนู้นด้วย
มา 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 เดี๋ยวเปื้อนมือ